สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกับฟิล์มกันอีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้แบบสดใสมากนะคะทุกคน สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ตื่นเต้นเพราะอะไรคะ <laughs> ตื่นเต้นเพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ ก็คือสงกรานต์ใช่ไหมคะ ชื่นชอบเพราะอะไร ก็ปีนี้อาจจะไม่ได้ไปเล่นน้ำเหมือนในปีก่อนๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่าชื่นชอบเพราะว่าเราจะได้หยุดกัน ถูกต้องไหมคะ เออ นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้หยุดยาวในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ก็มาโฟกัสเทรดกันดีกว่าใช่ไหมคะ หลายๆคนนะคะ ก็หยุดยาวกันตั้งแต่เมื่อเสาร์อาทิตย์ โอ้โห ลากยาวเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังทำงานอยู่ใช่ไหมวันจันทร์อังคารนะคะ แล้วก็หยุดวันที่ สิบสาม เนาะ ก็เอ่อ ปิมอยากจะให้ทุกคนนะคะ ใช้เวลาวันหยุดยาวอันนี้นะคะ ในการฝึกฝนตัวเองนะคะ แล้วก็มาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ คือตลาด เอ่อ ตลาด ประเทศไทยเนี่ยปิดนะคะ ถ้าเกิดหุ้นไทยอะไรเงี้ยก็ปิดธรรมดาแล้วนะคะ แต่ว่าตลาด Forex ตลาดทองคำนะคะ ไม่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตลาดโลกเป็นตลาดสากลนะคะ เพราะฉะนั้นวันสงกรานต์เนี่ยเราก็ยังคงเทรดได้ปกติ โอเคไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟิล์มสะดวกนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนแบบนี้นะคะ ทุกวันเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะมีไลฟ์หน้าเพจเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าออฟฟิศเราหยุดนะคะ น้องๆแอดมินเนี่ยเราหยุดงานนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครทักเข้ามาในเพจแล้วเอ้ยทำไมไม่มีคนตอบเลย ให้รู้ไว้นะคะว่าออฟฟิศเราหยุด โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หู เป๊ะเวอร์ใช่ไหมทุกคนนะคะ แผนเราแต่ละวันเนี่ยคือเข้าแผนหมดเลยนะคะ แล้วก็สัญญาณเทรดใน Telegram นะคะ ตั้งแต่เดือนนี้ตั้งแต่เปิดเดือนใหม่มาเนี่ย เมษายนนะคะ ยังไม่แพ้เลยสักไม้ สุดยอดนะคะทุกคน แล้วก็วันศุกร์ใช่ไหมที่ฟิล์มวางแผนเทรดให้ทุกคนใช่ไหมคะ ว่ามันมีโอกาสนะที่มันจะหลุดกรอบ sideway สามเหลี่ยมใน time frame สี่ชั่วโมง เฮ้ย แล้วมันก็หลุดจริงๆด้วยนะคะ คือตื่นเต้นมาก ดีใจมากนะคะ ดีใจอะไร ดีใจว่าเฮ้ย เรามีเทคนิคที่มันแบบโคตรสุดยอดเลยอะแล้วก็ฟิล์มจะบอกเลยว่าทุกคนน่ะโชคดีมากนะคะ ที่ได้มาเจอ Bravo Trade Academy ที่ได้มาเจอเทคนิคเทพแบบนี้ โอเคไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเทคนิคที่มันสามารถทำเงินได้จริงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนโฟกัสแล้วก็ตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ ถ้าเกิดว่าเราใช้เทคนิคนี้ได้ ทุกคนเห็นหนทางในการทำเงินหรือยังคะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะ สามารถที่จะทำกำไรและอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจโฟกัสศึกษากันต่อไป โอเคไหมคะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์นะคะ น้องทองเนี่ยหลุดกรอบ sideway ใน time frame สี่ ชั่วโมงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟกันค่ะ อ่า มาดูกันที่กราฟนะตอนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อันเนี้ยเป็นแผนที่ฟิล์มวางไว้ให้ทุกคนนะคะ ก็คือราคาเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเมื่อวันศุกร์เนาะ ถ้าเกิดว่าจำได้นะคะ แล้วล่าสุดนะคะ ที่ฟิล์มบอกทุกคนว่ามันมีโอกาสหลุดนะคะ มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวย้อนให้ทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ มันเป็นเพราะว่าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีการยก high ยก low ขึ้นมานะคะ ซึ่งโซนที่ฟิล์มให้ทุกคนรอ buy เนี่ยคือโซนนี้แหละเนี่ย demand เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ demand นี้เลยนะคะ นี่นะคะ นอกจาก demand แล้วนะคะ มันมีแนวรับด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตามแผนใน Telegram เนี่ย ให้ทุกคน buy ที่ หนึ่งเก้าสองหก นะคะ ซึ่งราคามันลงมาไม่ถึงนะคะ คือแผนเนี้ยเราเหงานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเผื่อนะคะ ก็ได้ไม้กันไปแบบปลายไส้นะคะ ราคาเนี่ยลงมา test ที่ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะคะ ขาดไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดประมาณนี้แหละนะคะ ก็นะคะ ไม่เป็นไรแผนนี้เราไม่ได้เข้าเทรดนะคะ ราคาเนี่ยก็ขึ้นต่อนะคะ อันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งว่าทำไมมีโอกาสที่จะหลุดนะคะ คือราคาเนี่ยมันยก high ยก low สร้าง demand เอาไว้ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ พอมาดูใน time frame day เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแท่งเมื่อวันพฤหัสเนี่ยค่ะ แท่งเนี้ยมันปิดเขียว เห็นไหมคะ ซึ่งมันเป็นการปิดเขียวอย่างต่อเนื่อง สอง วัน แล้วมีการยก high ยก low นั่นแหละนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวิวถึงมองว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันมีโอกาสนะที่จะหลุดกรอบ sideway นะคะ แล้วราคาเนี่ยก็มา test ที่ demand ใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นต่อยก high ยก low ขึ้นต่อแบบสวยๆเลย นี่ เห็นไหมคะ เป็นไปตามแผน หลุด หลุดกรอบสามเหลี่ยมได้นะคะ ขึ้นมาถึงแนวต้านที่เรามโนกันไว้เลยคือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โคตรเป๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ sell ที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มานะคะ ก็จะกำไรกันไปแล้ว สวยๆพันจุด โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูก่อนว่า แล้วสัญญาณเทรดที่ฟิล์มส่งให้ในห้อง Bravo Telegram เนี่ยมันมาจากอะไรนะคะ คือเราเข้าเทรดจังหวะแรกไม่ทันใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร เรารอ pattern นะคะ เรารอ pattern pattern คนเหงา pattern <laughs> คิว เอ็ม นะคะ คือเนี่ยเรา buy จุดนี้ไม่ทันใช่ไหมคะ เราก็รอให้มันสร้าง pattern ซึ่งน้องเขาสร้าง pattern ให้เราจริงๆ เห็นไหม จังหวะนี้นะคะ ราคาเนี่ยขึ้นมาทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้า ได้และ คิว เอ็ม โซนนี้แหละเป็นโซนที่เรารอเข้าเทรดกันนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมฟิล์มถึงส่งสัญญาณนะคะ ให้ทุกคน buy ที่ หนึ่งเก้าสามสอง ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ แล้วเราก็ ที พี กันไปจุกๆนะคะ ไม้บนเนี่ย แปดร้อย จุด ใช่ไหมคะ ไม้บนเนี่ย โอ้โห จริงๆ เกินอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปปิดแถวๆ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ย ไม้ล่างก็บวกพันจุดนะคะ ไม้บนบวก แปดร้อย จุดนะคะ หรือถ้าใครไปปิดนู่นเลย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็บวกกันไป สองพัน จุดนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครถือยาวขนาดนั้นไม่ได้ไม่เป็นไร คือเราถึงเป้าอะเราเก็บก่อน อันนั้นเป็น mindset ที่ถูกต้องนะคะ ทุกคนอย่าไปคิดว่า หุ้ย ฉันเก็บก่อน ฉันขายหมู เสียดายจัง ไม่เอา โอเคไหมคะ ถูกต้องแล้ว เก็บกำไร เยี่ยม ถูกต้องนะคะ ต้องคิดแบบนี้ คือถึงเป้า เก็บกำไร จะไปไหนต่อช่างมัน โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้น เรารู้ว่า เฮ้ย มันมีโอกาสที่จะไปถึงจุดไหนจุดไหน เออ เราค่อยถือยาว มันได้ โอเค หรืออย่างน้อยถึงเป้าแรกเก็บกำไรบางส่วน กันทุนไปต่อ โอเคไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ทุกคนควรทำนะคะ เพราะว่าบางทีอะแบบหลายๆคนแบบเกิดอาการแบบว่า อุ้ยไม่น่าเลยขายหมู นะคะ เสียดายจังเลยโหเพื่อนเขาไป ที พี กัน สองพัน สามพัน จุด ห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาด โอเคไหมคะ ถ้าเราถึงเป้าเก็บก่อน อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง อันนั้นคือสิ่งที่ควรทำถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้ทุกครั้งว่าเฮ้ยราคามันทะลุ target ไปแบบ สองพัน สามพัน จุด โอเคไหมคะ บางครั้งยิ่งถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในช่วง sideway อ่ะ การเก็บกำไรน่ะถูกต้องแล้ว โอเคไหมคะ เออ เรานับทุกความสำเร็จ โอเคไหมคะ นับทุกๆไม้ที่เราปิดเขียวได้ ให้ชมตัวเองไว้นะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันแล้วนะคะ อันนี้เป็น mindset ที่อยากจะฝากทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเรา ที พี กันไปใช่ไหมคะ ที พี กันไปสวยๆนะคะ แล้วราคาเนี่ยทุกคนเห็นไหมนะคะ ว่าตอนนี้มันพยายามที่จะยืนเหนือแนวรับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อยู่ นี่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์หน้าเพจเมื่อวันศุกร์นะคะ ฟิล์มให้แผนกับทุกคนด้วยเนาะ เออ นะคะ ฟิล์มว่าต้องมีหลายๆคนเนี่ย buy มาเนี่ยแผนที่ให้ทุกคนนะคะ ก็คือเนี่ย buy ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ใช่ไหมคะ ไปย้อนดูไลฟ์เมื่อวันศุกร์ได้นะคะ buy ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นมาทำ price action ทำสัญญาณกลับตัวที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ย sell ได้ด้วยนะคะ คือถ้าใครฟังไลฟ์วันนั้นเนี่ยก็จะได้ทั้งแผน buy แผน sell นะคะ buy ขึ้นมาจาก สี่สิบ ไปเก็บที่ ห้าสิบ พันจุด sell จาก ห้าสิบ ลงมา สี่สิบ อีกรอบนึง อีกพันจุดนะคะ เนี่ย เออ นะคะ ทุกคนสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างง่ายๆเลย โอเคไหมคะ แล้วทีนี้ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เทรดอะไรเลย ทำยังไงดี เทรดตรงไหนดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาเริ่มดูจาก time frame day กันก่อนนะคะ มาเริ่มดูจาก time frame day กันก่อน อ่า พอมาดูใน time frame day โอ้โห สวยไหม แท่ง time frame day เมื่อวันศุกร์นะคะ ปิดเขียวค่ะ ปิดเขียวสวยงามเต็มแท่งด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวันนี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อนะคะ bias buy เหมือนเดิม มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อ แต่ให้ระวังตรงนี้นิดนึงว่าตอนนี้ราคามันกำลังมา test ที่แนวต้านสำคัญ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ทุกคนรอดูนะคะว่าแท่งเทียนจะปิดยังไง ถ้าเกิดว่าปิดใต้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นแท่งสีแดง เฮ้ย มีโอกาสที่ราคาจะย่อ เห็นไหมคะ หรือมันอาจจะยังไม่จบรอบ sideway ใน time frame day ก็ได้ หลุด sideway ใน สี่ ชั่วโมง เฮ้ย มา sideway ต่อใน time frame day ทุกคนเห็นไหมว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ย ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญ นี่เห็นไหม มีการมาทดสอบเนี่ยหลายรอบ โอเคไหมคะ อันนี้ก็เป็นการทดสอบล่าสุดที่ราคาเนี่ยกำลังทดสอบอยู่นั่นเอง โอเคไหมคะ ถ้ามันปิดแดง ถ้ามันยืน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ไม่ได้ มันอาจจะมีโอกาสที่จะ sideway ต่อ หรือมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะคะ โอเค เราดูภาพใน time frame day เสร็จแล้ว ฉันรู้แล้วว่าเฮ้ย ตอนนี้ราคาติดแนวต้านนะ แต่มีมุมมองในการเทรด buy เพราะฉะนั้นเราลองย่อยไปใน time frame ที่เล็กกว่านี้สิ ดูว่าจุดไหนน่า buy บ้าง อ่า พอย่อยมานะคะใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มี demand เห็นไหมอ่ะอันนี้ลบก่อนนะคะ เห็น demand ตรงนี้ไหมคะ มีแท่ง imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้กรอบ demand นะคะ มันอยู่ที่ตั้งแต่ราคาแถวแถวหนึ่งเก้าสามสองนะคะ จนถึงราคาล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองแปด หนึ่งเก้าสองเจ็ด แถวๆนี้ อันนี้ก็เป็นอีกกรอบหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะ buy ได้ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาถึง ราคาเนี่ย ถ้าจะเกิดเป็นขาขึ้นต่อเนื่องใน time frame สี่ ชั่วโมง ราคาไม่ควรที่จะหลุด swing low นี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองเจ็ด โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น เอส แอล ที่มีเหตุผลที่สุดคือใต้ หนึ่งเก้าสองเจ็ด อ่ะ ทีนี้ถ้ากรณีที่ราคามันย่อมาไม่ถึง มันมีโอกาสที่จะย่อมาถึงตรงไหนได้บ้างนะคะ ฟิล์มก็เห็นตรงนี้ค่ะ ว่าเป็นแนวต้าน เอ้ย จากที่มันเคยเป็นแนวต้าน อ่ะ เนี่ย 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 เห็นไหม จากที่มันเคยเป็นแนวต้านนะคะ ตอนนี้มันเป็นแนวรับแล้วเรียบร้อย เห็นไหมคะ ต้าน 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 ตอนนี้ราคาทะลุแล้วยืนได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นแนวรับ ราคาแถวแถวหนึ่งเก้าสามห้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการเทรด buy โอเคไหมคะ ได้แล้วนะ ได้จุดเทรด buy แล้วนะคะ ทีนี้ลองย่อยไปดูต่อซิใน time frame ที่เล็กกว่านี้ พฤติกรรมราคาตอนนี้เขาทำอะไรอยู่บ้างนะคะ พอย่อยมาเนี่ย เฮ้ย เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยเรียนเทคนิคเทรดทอง สองพันยี่สิบสอง ไปนะคะ ก็จะเห็นแหละ เธอเห็นเหมือนฉันแหละ บี หนึ่ง ฉันรู้นะคะ <laughs> นี่เห็นไหมคะว่าราคาเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังย้ำ low อยู่ แต่ย้ำ low นี้จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อราคาไม่หลุดลงนะคะ ถ้าราคาไม่หลุดลงนะคะ แล้วปรับตัวขึ้นมา เนี่ยแถวๆเนี้ย เราจะได้เทรด sell กัน โอเค แต่จุดเทรด sell มีจุดไหนบ้าง จุดแรกฟิล์มให้แถวๆนี้ก่อน แถวๆหนึ่งเก้าห้าสองถึงหนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าห้า อ่ะ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าห้าห้า แถวแถวเนี้ยให้เรารอดูก่อนว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าแถวแถวเนี้ยมีสัญญาณกลับตัว เฮ้ย ราคาอาจจะย่อเลยก็ได้ เพราะอย่าลืมว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งแรง ถ้าขึ้นมาแล้วราคายืนไม่ได้ มีโอกาสที่จะย่อ โอเคไหม อันนี้เป็นภาพแรกนะคะ พฤติกรรมทองชุดนี้เราอาจจะได้เทรด sell กันตามตำแหน่งที่ฟิล์มบอก แต่อีกกรณีนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าหูราคาแบบขึ้นมาอย่างแข็งแรงมาก ขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ แข็งแรงมาก สร้าง demand เอาไว้ สร้าง demand เอาไว้แถวๆนี้แหละ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ แล้วพุ่งขึ้นมาปึ๊บ แถวแถวหนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าห้าห้า ไม่มีสัญญาณกลับตัว ฟังดีๆนะ ถ้าในกรณีที่ขึ้นมาแล้วไม่มีสัญญาณกลับตัว ราคามีโอกาสที่จะไปถึงแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ได้เลยค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นแผน sell เราได้แล้วนะ สองแผน แผนแรกให้รอดูก่อนว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า แถวแถวหนึ่งเก้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าห้า ถ้ามีเรา sell ได้ด้วยพฤติกรรมทอง แต่ถ้าไม่มีแล้วราคาสร้าง demand มาด้วย ไปรอ sell หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลย นะคะ อันนี้คือแผน sell ซึ่งแผน sell เนี่ยทุกคนอย่าลืมว่าเราเทรดสวนเทรนลดความเสี่ยงกันด้วย นะคะ โอเค อ่ะ แผนวันนี้ก็ง่ายๆประมาณนี้แหละนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์ถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบ โอเคไหมคะ อืม ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปเนี้ยแบบโหเป็นประโยชน์มากเลยแบบหลังจากตามมุมมองทองคำมาทุกวันอะเห็นเลยว่าโหกรอบโซนนี่แม่นมากเป๊ะมาก อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วย โอเคไหมคะ อ่ะ ได้แล้วนะทุกคนสำหรับแผนในวันนี้นะคะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ฟิล์มก็อยากจะฝากทุกคนนะคะเหมือนเดิมนะคะ อยากให้โฟกัสที่กระบวนการทำเงินนะคะ แล้วเงินมันจะตามมาเองนะคะ จากที่ได้โพสต์หน้าเพจไปใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปอาจารย์เต้ยนะคะ อันนั้นแหละ เมื่อก่อนฟิล์มไม่เคยเข้าใจคำนี้นะคะ แต่ตอนเนี้ยเฮ้ย get เมื่อก่อนนะเรามองแต่ตัวเงิน เมื่อก่อนเรามองว่าเฮ้ยวันนี้เราได้แค่นี้เองเหรอ เราได้แค่นี้เองเหรอ สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ แต่เราไม่ได้มองเลยนะว่าไอ้สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญเนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ถ้าเกิดว่าพอร์ตเรา สองร้อยเหรียญ เราได้สิบเหรียญ นั่นคือกี่เปอร์เซ็นต์คะ เราลองมองเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ มองว่า เฮ้ย เราสามารถทำเงินได้ เฮ้ย เทคนิคดีว่ะ นั่นแหละนะคะ มองแบบนั้นดีกว่า อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่กระบวนการทำเงิน แน่นอนว่าเงินทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่ความรู้อะเราสามารถที่จะเพิ่มพูนได้ โอเคไหมคะ ถ้าเรามีความรู้ ถ้าเรามีเทคนิคที่ดี เงินมันมาเองค่ะ โอเคนะทุกคน อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับแผนทองคำก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ประชาสัมพันธ์อีกทีนึงนะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ Trader Fair นะคะ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ไปเจอกันได้นะคะ ทีมโค้ชทุกคนไปหมดเลยนะคะ อาจารย์เต้ยได้รับเชิญเป็น speaker นะคะ ไปพูดในหัวข้อ How to become a successful trader โอเคไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากฟังก็ไปเจอกันนะคะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่ใกล้เข้ามาแล้วด้วยนะคะ เจ็ด วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ เราจะเริ่มวันแรกวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ถ้าใครอยากจะวางแผนเทรดได้เอง แบบสวยๆแบบนี้นะคะ มาขยี้กันต่อในเรื่องของ Demand Supply นะคะ ก็มาเจอกันได้ในสัมมนานะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีโปรอะไรหรือเปล่านะคะ ทักแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อลงทะเบียนแล้วก็ทำคุณสมบัติเข้ากลุ่มเรียนนะคะ สุดท้ายกิจกรรมเทรดสดค่ะทุกคนนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เราจะจัดเทรดสดกันนะคะ ภายในงานเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการสอนทั้งเทคนิคพื้นฐานนะคะ สอน mindset ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีจังหวะให้เราเข้าเทรดเนี่ย เราจะกดเทรดไปพร้อมๆกันในงานนั้นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นวันสงกรานต์นะคะ ฝากเงินใหม่แค่ ห้าร้อย เหรียญนะคะ ก็สามารถไปเจอกับพวกเราได้แล้วในงานนะคะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวฟิล์มจะปักไว้ในคอมเมนต์ละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย